ตั้ม
สวัสดีครับ วันนี้เรา ได้จะมีโปรเจกต์การทดลองเรื่อง เอาผู้หญิงเข้ามาในห้องอาเบะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเราก็จะทำการลองเอาผู้หญิงก่อน นี่ก็คือแคปซูลผู้หญิงที่เป็นหุ่นยนต์หรือเปล่าก็ไม่รู้เอาล่ะเราจะทำการลากมา เนี่ย เขาเป็นคนเทพมา ตรงนี้เขียนว่า SCP-173 เพื่อเป็นการเตือนภัยนิดนิดหน่อยๆ เอาล่ะเขาได้ขึ้นมาแล้ว เอาล่ะแล้วสวิตช์อยู่ไหนวะ คันโยกเข้าไป เราจะทำการเอาให้เขาเข้าไป เชียร์เบะขอปิดประตู ใครอ่ะอย่านะอย่านะอย่า
เอ้ยอย่าขังกู ปล่อยกูไป
โทษที โทษทีครับตากล้องครับ
พอเหอะพอเหอะสงสารแล้วเอามาออกมา ผู้หญิงแคปซูล
แล้วมันดึงยังไงดึงดิ มาละ
กูออกไม่ได้
ไอเบะ SCP แม่งโคตรโหดเลย แล้วทำไมวอลลี่เอาไปพากเสียงอาเบะอะ
ลืม ช่างเหอะพากไปละ เนี่ยจบคลิปแล้วนะครับ